กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม บัดนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่เก้าสิบเอ็ด ประจำวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางคุณทิพย์ผู้เจริญรหัสสองสองสอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระกวัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสสุนันตุสักขะโมคาทังสักเคกเมจรุเปกิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทิเประเทจะคเมตลุวนะคะ หะเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลาทลาวิสเมยขะคันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาละวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาทโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันตเกปัจเจกคาถาปเสยมาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวะปุโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสะเลยะปัสสะริตังวาพาหังสัมเมชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตตะปาตุละหังสุ อาถะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสรทิวเนตานิคะเหตวาอินทิยานิละคันติปันทิตาติ อาทโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะลีคังอิทาคีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายมนุสสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอาทโคภควาภิกขุอัมมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโลถาภสิสามิติ เอวัมพันเตสิโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมาตถสิตาเยสิตากิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมหังสาปิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตมันตยิสัตถาสวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวะพุทธัสสะสสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมะทะคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตะเอเกสหัสสนังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนะตมัทคุงทิสาสภาบุตตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววะกิตวนะจักุมาตโตมัตยิตตถาสวเกสสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสวยคาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนางสัสหัสสะหิมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สัตตากิลาติสหัสสยคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสละสะสหัสสยคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนางเปสามิตาปัญจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนางกุมพิโลราชคาหิโกวิปุลสานิเวสนางพิญโยนางสตะสหัสสังยคานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวะนางปุริมันจะทิสังราชาทัตตละโทปัสสสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตปิตสะภะหโวยท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะหโวยท่านา มามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางปัจจุบันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะหโวยท่านมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง อุตรันจะทิสังราชากุเวโรตปัสสสติ ยคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะหโวยท่านมามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางปุริมาทิสังทัตตละโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุวิโลอุตลังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทละมานาอัทังสุวเนกปิละวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูปัญจนิกาสัทธามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจัวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทปะมัจโยจะเสวสุโตจะมาสลิจิตตเสโนจะคันทโพมโหราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิ วัฒมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนางอัฏฐภูนภาษานาคาเวสลาสหัตตชกากัมพลสะตลาอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาทัตตละทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนางเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขุเวหายสะ เตมะวะนมัชชะปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานะคะราชานามาสิสุปนโตเขมะมะกสิพุทโธสนะหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสติทิมันโตยสัสสิโนชลกัญชามหาพิสมาสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะผลิปุตานังสเพวิโรจนามกาสนัยตวาผลิงเสนังละหุพัทมุปาคะมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูบุรกิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมคูบุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคุมันทวะลาหากาวสุนังวัสโวเสโทสกสโกปะคะปุรินทโททัสเตทัสทากายสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง อาทาภูสหภูเทวาชลมคิสิกขาลิวะอลิตกาจะโลชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเตทัสทากายสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง สมานามหาสมนามนุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางสุกากลุมหาอรุณาคูเวคนัสสะสหาอุทาตะไคหะปะมุขะอาคูเทวาวิจักขนาตถามตาหาลคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเตทัสทากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางเคมิยาดุสตายมากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาจุตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอัฏฐคูปละนิมิตาทัสเตทัสทากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง สันเทเตเทวนิกยาสเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปะวุฒาชาติมัคคีลังอุคตินะมนาสวังทักขิมุขตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาทิมัตโตสหสนังกุมโลติโสจะโสปะคะสมิติงวะนางสหัสพัมมโลกมังมหาพมาพิติถติอุปปโนจุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสลาคูปเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมิจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสเพพิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมะละเสนาพิกามิปัสสกันหัสมันทิยังเอถะคานาถพันธถาลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถมาโวมุจิถะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสลังกตวนะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคฐนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเส ปัญจสพังอภิญญายาววะขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัตถาสวเกสัสเนระเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกกามุงในสังฆมาปิอิชยงสเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ